อย่ามายุ่งกับแฟนเราเธอเธอคบซ้อนหมอนี่หรออย่ามายุ่งเองนั่นแหละนี่แฟนเรา แฟนเรา อย่ามามั่ว นายเป็นใครบัก ดก ดกที่หน้ามึงอะนี่แฟนฉันใครแฟนเธอ หน้ากูมีแต่หุ่นไม่มี เอออย่ามาใกล้แฟนผม กูขอว่ามึงเป็นแฟนตอนไหน มึงอับไปไกลๆ มึงนั่นแหละ อย่าทิ้งไปไปนะอะไรของมึงที่รักน้องนะ ยุ่งกับแฟนคนอื่นหรอวะ เองอ่ะเธอเจ้าชู้แย่ๆนี่แฟนผมครับพี่ผู้หญิงเป็นทอมเหรอ เธอคบซ้อน ถ้าเธอชอบมันเธอก็เอามันเลยเราหล่อนะเธอเธอดูเราดิ เธอจะเลือกใครดูมันวิ่งกลับมาแล้วนะคะ โทษที เตี้ยอ่ะ กูหล่อกว่า มึงสิเตี้ย สู้กูไม่ได้หรอก ดกสวยตายละ มาด่าผมทำไม พี่รักน้องน้ำแต่น้องเกลียดพี่ คุณไม่หรอก็ทำใจ คนหล่อตัวจริงไปละ ไปเลยมึงอ่ะเพอเพออะไรใครแคร์สิไปเลยรักกันไปเลย บักกะพือแล้วไงวะหลอกมึงแล้วกันคนรวยรักทรัพย์ไปละกูหลอกกว่า หล่อจริงไม่เติมมาอีกหรอ เธอจะเอาไงเลิกกันเลยป้าคนหล่อหรือคนรวย